ครับวันนี้มาอยู่กันในเกม All Star Tower Defense X นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรโดยการที่เราแค่ AFK อยู่เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบในคอมนะ อย่างแรกให้เราไปหาตัวละครมาก่อนนะครับ คือตัวละครอิจิโกะนะครับ อิจิโกะนี้แค่เป็นระดับ Legend นะ คือแบบไม่ได้หายากอะไรมากนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว คือความยากของมันก็คือขอให้อิจิโกะตีเกิน 210 นะครับ ถ้าตีไม่ถึงคือ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ต้องลองไป test กันเองนะ แต่ว่าขอให้เกินแบบ 210 ขึ้นอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่แล้วนะครับ โอเค อย่างแรกแอปที่ควรโหลดนะครับ คือแอปนี้เลย นี่นะครับ ทุกคนโหลดมาปุ๊บทุกคนก็มาตั้งตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นคูณหนึ่งก่อน มาตั้งตามนี้ได้เลยนะ เปิดให้ทุกอย่างตามผมเลยนะ ให้อันแรกเป็น F8 นะครับ อันแรกคือเปิดบันทึก อันที่2คือให้เริ่มใช้นะครับ ให้เปิดบันทึกมันเป็นที่ F8 ให้อันนี้มันเป็นที่ตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกก่อนนะครับ ว่าคำสั่งให้คำสั่งมันเป็นยังไงนะครับ เข้ามาเลย เราจะเล่นเป็นด่านแรกนะครับ ด่านแรกเลย แต่ว่าเป็นระดับ hard นะครับ โอเคไปเลยที่แนะนำให้เป็นตัวละครอิจิโกะนะครับ เพราะว่าอิจิโกะมันแบบว่าตีไกลด้วยแถมแรง แถมค่าวางก็ไม่แพงด้วยนะครับ อย่างแรกเราเข้ามาปุ๊บ ให้เราหมุนให้หน้ามันตรงทางนี้นะ แล้วก็ขยายออกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เรากดไอ้นี้ข้ามไปเลยนะครับ ให้เรากด start Game ไปเลย แล้วก็กดคูณ2ไปเลยนะ อันนี้คือเราจะอัดก่อนนะครับ ให้เราไปเล่นแล้วก็ mark ไอ้นี่ไว้นะ แบบ replay อ่ะให้เราไป mark ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาอัดที่หลังนะ เพราะว่ามันจะได้แบบแม่นยำมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรอให้มัน skip wave 2ครับ ให้มีเงินประมาณ 1,500 นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มอัดกันเลย เริ่มอัดให้กด wave ที่ 8 นะครับ ให้เอาเมาส์มาไว้ตรงนี้นะครับ เอ้ย ให้กด F8 ให้เอาเมาส์ไว้ตรงนี้นะ นี่เรากดเลย กด F8 ปุ๊บ นี่นะครับ มันจะเริ่มอัดแล้ว ให้เรากดตรงนี้ประมาณ 5 ทีนะครับ แล้วก็กดตัวละคร แล้วก็วางไว้ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้ ตัวหนึ่ง 3 ตัวที่ 4 แล้วก็กดตรงนี้ด้วย แล้วก็อัพอันนี้นะครับ 1 2 1 2 1 2 1 2 แล้วก็ปุ่มต่อไปคือปุ่ม replay นะ อันนี้ก็ได้หลายทีได้เลย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กด F8 อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมให้ปุ่ม replay ไว้ก็เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ เราจะได้มากดได้เลย เพราะว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ให้เราเตรียมไว้ก่อนนะว่าปุ่ม replay อยู่ตรงไหน โอเค แล้วก็ให้เรามากดอันแรก กดเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอันที่2เป็น F8 อันนี้คือเราจะเริ่มเปิดใช้งานแล้วนะ คือเนี่ย จริงๆนะ ถ้าใครคอมไม่แรงมากก็คูณ2คูณ1ไปก็ได้ครับ แต่ถ้าใครคอมเร็วๆหน่อยก็คูณ100ไปเลย เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ ก็เปิดแล้วมันก็จะทำตามที่เราทำเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ แล้วบอสก็ออกมาแล้วนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ใครที่มีตัวละครที่แบบว่าเก่งประมาณนี้ก็สามารถเอามาแทนที่กันได้เลยนะครับ ผมคิดว่าตัวอื่นก็น่าจะทำได้นะ แบบว่าม็อบไซโคหรือแบบ อะไรตัวอื่นอะ ที่ทุกคนคิดว่าดีอะก็เอามาสามารถเอามาใช้ได้นะครับ ใช้แบบวิธีเดียวกันได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันจะไปรอบต่อไปให้ไหม นี่นะครับ มันมารอบต่อไปให้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากปิดเราก็กด F8 โอเคนะครับ เรียบร้อยประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมมาสอนอะไร หรือว่าอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาโครอันนี้นะครับ ให้ทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะ ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย